โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทกังวลังพุทธัสสะปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาโภชนาหารสมบูรณ์ด้วยข้าวและหวานพร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า มังคลายาจามะ ข้าพเจ้าขอสิ่งที่เหลืออันเป็นมงคลอันประเสริฐนี้ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตเนวัทวายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามัทายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันดนายะไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายะไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง สิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรหมจริยานุหายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตลาจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหาโลจาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้
เจริญอาหาร
มันติดมันจะติดเสื้อ
ตอนนี้ ลูกตาเริ่มสีสัน
สีสันใช่ไหมคะ สีสันสวยงาม
เป็นไงเดี๋ยว
แน่นอน
อะไร ก็นี่แหละมะม่วง
กำหนดการโครงการบวชชีพราหมณ์เนกขัมมะบารมี ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดใหม่บางคล้า นะครับ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึงวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะฮะ ทำพิธีลาสิกขาเวลา ศูนย์หก ตอนหกโมงเช้าเลยนะครับ ศาลาปฏิบัติธรรม บวชตั้งแต่ช่วง สิบหกนาฬิกาตอนเย็นนะฮะวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภา ลาสิกขาวันที่ สี่ มิถุนา พรุ่งนี้แล้วครับผม